โอ้ย ดึงส่งก่อน Take my chair. อา สบายดีพี่น้องอีหละ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีทุกคนเด้อ
สบายดีทุกคนเด้อ
มากินข้าวเปียกนำน้องแคมเด้อ Hello everyone, gonna eat the noodle again, me and Cammy. ขอบใจทุกเม้นทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เนาะ ทุกคนอยู่ดีมีแฮง โอ้ แดดนี่ก็ได้ ส่องหน้าส่องตาสะบัด กินข้าวเปียกอีกพวกเจ้าเอ้ย บ่ได้ใส่เผ็ดเด้อ เฮ็ดอันน่ะ ธรรมดา ป้อนน้องแคมก่อน ของเพิ่นนี่หลายเติบ แต่กินสองเทื่อเลยพวกเจ้า นางกินแล้วจังได๋นางอยากนางก็กินอีก Good girl. Not hot no more? Okay, you can eat it yourself now, but make sure you blow it first, okay? กินเองเป่าก่อน ใส่แต่โทฟูละล่ะพวกเจ้า มาเด้อ มาเด้อ หอม Good.
Uh-huh.
ขอโทษ ขออภัย
Remember, we still have every food in our fridge.
โอ้ ฝากเด้อพวกเจ้าเด้อ ข้อยเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเด้อ อันจาก Pheng สาวลาวอเมริกาพากินพาเลาะหั้นนะ มันก็บอกเถิงว่าเฮาอยู่อเมริกาเนาะ แต่ว่าชื่อข้อยมันยากยาว ผู้ใดก็เขียน อยากเข้าไปเบิ่งก็เขาเจ้าก็ว่ามันเขียนเข้ายาก มันยาวนะ ข้อยก็เลยเปลี่ยนมาใส่ว่า Pheng พากินพาเลาะละล่าเด้อพวกเจ้าเด้อ คันเห็นชื่อช่องข้อยขึ้น Pheng พากินพาเลาะแล้วก็แม่นข้อยแล้วเด้อพวกเจ้าเด้อ บ่แม่นคนอื่นอีกเด้อ ว่าซี่ซะ จังได๋ย่านผู้ที่ว่าเพิ่นนั่นนะ โอ้ นุ่งเสื้อคริสต์มาสสุ กายยามแล้วแต่ก็ยังนุ่งพี่น้อง ยังนุ่งชุดนอนอยู่ เฮาอยากนำ กินเป็นแล้วเด้อพวกเจ้าเด้อ เดี๋ยวนี้ นางรู้จักกินละ กินเองเป็นเองแหละ นางพอดี 4 ปี
Why is noodle so white?
อันนี้ใส่คอ ย่านมันเหี่ยใส่ Good. So don't pop on your shirt. เบิ่งแม่เฒ่าเฮ็ดให้นี่ เอาไก่ใส่ Move down. กินไก่ แซ่บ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  yummy. เอาให้นางกินเอง Eat, okay? Grandma blow already. บ่ได้ใส่หยังพวกเจ้า บ่ได้ปรุงหยัง ปรุงแต่น้ำซอสแล้วแล้ว ปรุงแต่น้ำซุปแล้วแล้ว แดดมาใส่มาส่องหน้ามัน มาพวกเจ้า
Mom, is this supposed to be my water?
Eat first. เป่าก็เป็น ผู้ใดบ่มักมันกินบ่ได้เด้อพวกเจ้าเด้อ ย่ำเข้าไปมันก็เผ็ดแล้วเนาะ มันหืนหั่นล่ะ
Remember the Squid Game guards?
อือ
Uh-huh. This game needs to be deleted on Roblox right now.
Yeah.
Uh-huh.
เพิ่นเว้าเรื่องเกม จักเรื่องเกมหยังพวกเรา โอ้ ฝากช่องอันน่ะ ที่ข่อยพยายามติดตามอยากซื้อเห็ดนำเจ้าหั่นน่ะ เจ้าเข้ามาหาข่อยอัน แล้วก็ฝากอันนั้นเพื่อนๆทุกคนเนาะ FC เนาะ เข้ามาติดตามข่อยทางอันน่ะ เฟซบุ๊กก็ได้เด้อพวกเจ้าเด้อ เฟซบุ๊กหั้นสิพิมพ์อยู่ว่า Pheng แก้ววงศ์วิจิตรเนาะ Pheng แก้ววงศ์วิจิตร Pheng แบบเดียวกันในเขียนในอันนั้นแหละ นามสกุล KEOVONGVICHIT เนาะ แก้ววงศ์วิจิตร เข้ามาเป็นเพื่อนข่อยในเฟซบุ๊กข่อยก็ได้เด้อพวกเจ้าเด้อ คันผู้ที่ว่าข่อยสิติดตามแบบว่าข่อยอยากขาย ข่อยอยากซื้อเห็ดบดหั้นนะพวกเจ้า พวกเจ้าไปเก็บเห็ดดอกน้อยๆน้อยๆนะ อยู่เมกาก็บ่อึดแต่เห็ดสิกิน แต่บ่มีเห็ดบดเด้อ โอ้ย หน้านี่ก็ได้เนาะ สิขี้คร้านลุกไปแปลงอันวินโดว์ แปลงอันนั้นผ้ากั้งเด้เนาะ แดดส่อง อันข่อยอยากได้เห็ดบดหั้นนะ ติดตามส่งมาทางอันนั้นข่อยแด่ ข่อยสิติดต่อไปอยากได้เห็ดบดนำหั้นนะสะ โอ้ย บ่ได้แปลง ไปแปลง โอ้ย ปิ้นมาทางนี้ซะน้องแคม เอา ค้านแดดได้บัดนี้ ข้อยอยากซื้อ สิซื้อหลายเด้อพวกเจ้าเด้อ สิออเดอร์นำหลายๆ หั้นนะ เข้าไปทางเฟซข้อยได้ดู แล้วก็เฮาจั่งลมกันง่ายหั้นนะ แล้วก็สิติดต่อกันหั้นนะ ข้อยก็บ่ค่อยได้สั่งอันเครื่องอยู่เมืองลาว ข้อยก็ได้สั่งอยู่เนาะ แต่ว่าภาคไทยเพิ่นไปเก็บหลายๆ ข้อยเห็นหั้นนะ พวกเจ้าเก็บหั้นนะ ข้อยสะออน ข้อยอยากออเดอร์ ข้อยอยากสั่งหั้นนะ ติดต่อเข้ามาหาข้อยแด่ อยู่พี้เห็ดอันอื่นก็มีหลาย แต่มันบ่มีเห็ดเฮาอยาก คืออยู่บ้านเฮา คือพวกเจ้าก็สิเห็นนำกันเนาะ ที่ข้อยอัปโหลดลงไปเนาะ สโนว์เต็ม ไปไสก็บ่ได้ นั่งกินต้มข้าวเปียกนำน้องแคมสิละบ่
Really? I can't finish that much. It's too lot.
Eat a little bit more. สโนว์แต่ตกมื้อนั้นก็ยังบ่เบิดปานนี้ ยังเต็มกลางบ้านกลางเมือง <coughs> Eat a little bit at a time. เพิ่นว่ามันฮ้อนพวกเจ้า Eat chicken. ยังฮ้อนอยู่เพิ่นว่า สะออนอีหลี <coughs> สะออนอีหลีเด้อพวกเจ้า พวกเจ้าไปเก็บเห็ดหั้นนะ ข้อยสะออน สะออน ข้อยเลยอยากไปนำ โอ้ย คนมักหาแบบซั่นหั้นนะ อยู่อเมริกาก็หามาเห็ดอัน ก็เห็ดนั่นแหละ ขอนสนหั้นนะเนาะ น้ำผึ้งขอนสน เห็ดปวกเมกาที่เฮาเอิ้นกันหั้นแหละเนาะ ก็กินบ่เบิดดอก ใส่ช่องฟรีซแล้วก็ยายพี่ยายน้องไป เฮาก็อยากเห็ดบด เห็ดบดเห็ดขอนบ้านเฮานะพวกเจ้า กินไก่ จั่งว่าฝากติดต่อมาแด่ Pheng แก้ว วงศ์วิจิตรนะพวกเจ้า เฟซข่อยนั่นนะ บ่ซั้นก็เข้ามาทาง คันข่อยบ่ได้เข้าไปเบิ่งก็ทั่วถึงก็เข้ามาเมสเซนเจอร์ข่อยก็ได้ว่า จากช่องยูทูบช่องนั้นช่องนี้เด้อ ว่าซี้นะ ข่อยหากไปคลิกเอาแล้วสิได้ลมกันสบายพวกเจ้า ถ้าลมกันทางเฟซมันสบายคักก่อน บางคนก็ถามเข้ามาอีกเนาะว่า Pheng สาวลาวเจ้าอยู่ไส ข้อยอยู่เมกาเด้อพวกเจ้าเด้อ บ่เป็นสาวแล้วเดี๋ยวนี้นะ เป็นเฒ่าละ จั่งว่าเปลี่ยนใส่ Pheng พากินพาเลาะแล้ว เอาออกซะ สาวลาวอเมริกา ข้อยอยู่อเมริกาเด้อ ข้อยอยู่รัฐโรดไอแลนด์ พรอวิเดนซ์ โรดไอแลนด์ บ้านข้อยอยู่เป็นเมืองหนาวพวกเจ้า แต่ว่าบ่อนหากินก็หลาย ตึกปอกตึกปลา ตึกปลาทู ปลาทูก็มี ปลาหมึก ปลาอีฮื้อนี่นะ ตัวใหญ่ๆ ไปตึกพวกเจ้า แล้วก็หอยก็มีทุกเพศหอย หอกเห็ดก็มี เห็ดเผิ้งหวานเผิ้งขม ขาหลอกขาลาย มีเบิดแหละพวกเจ้า บ่มีอย่างเดียวคือเห็ดบดเห็ดขอนแบบบ้านเฮาหั่นบ่มี เทาก็มี เห็นบ่ ข้อยโพสต์ลงให้เบิ่ง มันก็ขึ้นบางรัฐ อยู่บางรัฐคือเท็กซัส ข้อยเคยอยู่แต่กี้ค่ะ มีแมงขอกแมงแคง มีตั๊กแตน มีแมงเม่า มียานอกยานาง มีครบเบิดพวกเจ้า คือบ้านเฮาเลยเนี่ย ผักตอกผักติ้วมีเบิด ผักสะบอกสะเม็ก บางรัฐที่เพิ่นฮ้อนอยู่คือฟลอริดอกฟลอริดา ซั่นมีเบิดทุกผัก กินหอมบัวตัวนี้มันสิวกัน ข้าวเปียกกินหอมบัวใส่เด้อพวกเจ้า
I just yawn. I just yawn.
Eat again. น้ำซุปนี่ยังแซ่บ กินเบิดนะน้องแคม
Mommy, you put a lot of noodles and I can't finish them that bad. Can't finish them that bad.
You can eat later, Baba.
Yeah.
14 นาทีแล้วเนาะพวกเจ้า เจ้าน่ะสิป้อนน้องแคมต่อ แต่ว่าข่อยนั่นพอละ อิ่มละ อิ่มละ อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อพวกเจ้าเด้อ Pheng พากิน พากินพาเลาะ สิลืมฮอดชื่อช่องตัวเอง แต่กี้จาก Pheng สาวลาวอเมริกาพากินพาเลาะเนาะ ข่อยก็บ่ฮู้ละ ข่อยอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ข่อยเบิ่งก่อนพวกเจ้าว่ามันสิไปจั่งใด หมู่คู่ก็ว่ามันเข้าไปเบิ่งยาก มันยาวโพด Pheng สาวลาวอเมริกาพากินพาเลาะมันยาว เพิ่นว่า ตีเข้าไปก็ โอ้ สับสน กูค้านตีว่าซั่น ก็ว่าเลยมาเปลี่ยนใส่ Pheng พากินพาเลาะเนาะพวกเจ้าเนาะ หรือว่าสิเข้าไปติดตามข่อยจากช่องอันน่ะ จากอันน่ะเฟซบุ๊กก็ได้เด้อ Pheng แก้ว วงศ์วิจิตรเด้อพวกเจ้าเด้อ เฟซบุ๊กก็คือ Pheng แก้ว วงศ์วิจิตร เข้ามาติดตามกันเนาะ สิได้เป็นเพื่อนกันทางเฟซบุ๊กอีกเนาะพวกเจ้าเนาะ จั่งสิติดต่อหากันได้ สมมุติสิออเดอร์นั่นออเดอร์นี่ก็เว้ากันทางเฟซบุ๊กก็ง่ายดีเนาะพวกเจ้าเนาะ Pheng แก้ว วงศ์วิจิตร คือว่า Pheng PHENG นามสกุลก็ KEOVONGVICHIT เนาะ Pheng แก้ว วงศ์วิจิตร ฝากกดติดตามเนาะ my Facebook too. ขอบใจทุกๆคน อ่ะ say แคม Thank you everyone, say.
Thank you everyone.
Everyone stay safety. I say I love you.
Say I love you.
I love you too.
ฮักฮักทุกคนเด้อ say.
ฮักทุกคนเด้อ
Bye bye, bye bye, say bye bye.
Bye bye.
Bye bye. เอ้ย จักมันนอนอิ่มบ่หรือมันสิยังอยากนอนต่อ อ่ะ